อีกเดี๋ยวนี้หัน
เนาะพี่น้องนี่
โอ้ถือเลยพี่น้องเอ้ย
กบหนุ่ม
โอ้กบหนุ่มพี่น้องเอ้ยนี่ถืออีเลย คักพี่น้องเอ้ยมันอยู่กับบ้า
เอาผมสิ ถ่ายเบิ่งให้อีกหลังหนึงพี่น้องเอ้ย
พี่บ่ต้องไป
จักสิติดบ่ติดพี่น้องเอ้ยถ่ายยาวให้เบิ่งจักรอบ
เอาพี่น้องมานมันนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเด้อขออนุญาตพี่น้องเอ้ยวางโทรศัพท์จักหน่อยกัน
อุกเนาะอุกเนาะอ้ายกูเนาะ
ผมสิ บ่หยุดแล้วพี่น้องเอ้ย รอลุ้นขั้นต่อไป
มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
บ่าวอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็มาครับ
อุกจนแห้ง
มื้อนี้ก็มา
ได้กินแต่ลวกผัก
มื้อนี้ก็บ่าวโคราชนี่ ขั้นต่อไป
ขั้นต่อไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ยเนี่ย
พี่น้องเอ้ยลุด แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย ปลากระหลายน้องนี่
มื้ออื่นถ้าเบิ่งเบ็ดปลาพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่งนำอยู่
มื้อนี้ก็มากับบ่าวอีสานบ้านเฮาคือเก่ามื้อนี้ก็มากับบ่าวโคราชมื้อนี้บ่าวโคราชอีสานพี่น้องเอ้ย
นี่เบ็ดข้างกันพี่น้องเอ้ย ถ้ารุ่นต่อไป
บ่กินพี่น้องคือเก่าไง
คือเก่านี่ครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย ถ้าเบิ่งฟังพี่น้องเอ้ย บ่ตัดต่อครับตรงนี้มันใกล้กัน โอ้ย
คือเก่าพี่น้องโอ้ย
บักเพิงน้อยพี่น้องเอ้ยบักเพิงน้อย
มาน
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเนี่ย
คือเก่าพี่น้อง
ของตัวเงี้ยออกข้างนะเสือจังไหนบ่เห็น พี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งบักเพิงน้อย
มาน
หัวกำลังหากินพี่น้องเอ้ย
มานพี่น้องเอ้ยมันก็อยู่กับบ่าวอีสานคือเก่าเอ้า บ่าวนี่ก็ใส่ถุงก่อน
บักเพิงน้อยกำลังหากิน
มานมันนี้มากับบ่าวอีสานมันนี้ บ่าวอีสานสกลนครกับบ่าวอีสานโคราชมานำกันมันนี้
ต่อไปรุ่นบักเพิงใหญ่พี่น้องเอ้ย
มานพี่น้องเอ้ยมันนี้ คักมันนี้
ตามเงือแล้วพี่น้อง
ไปย่างไป มันนี้ก็มากับบ่าวอีสานบ้านเฮาคือเก่า หาอยู่หากิน
พี่น้องเอ้ยทางพี่เด้อเบิ่งเด้อรุ่นเด้อ
โอ้ยถือเลยพี่น้องเอ้ยคักขนาดนั้น
บักเพิงน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ถือแล้วมาน
บักเพิงน้อยก็ต้องหาอยู่หากินเนี่ยอยู่ค่ารักอยู่พี่น้องเอ้ย
มานคักพี่น้องเอ้ยนี่ ก็ได้บัตรเบ็ดของ บ่าวอีสานมันแน่นอนอยู่แล้วนี่ ยอดพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน
ตามเงือไหมพี่น้องเอ้ย
เทียบเนี่ยก่อน กลางหน้าจังว่ากันไหม ถือคือเก่าหมานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็เบ็ดถอนเมื่อกี้ได้ลงไปงมหาเอา ถือกบใหญ่พี่น้องเอ้ย
เบ็ดถอนหัวเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยใครได้ละงมพ่อ
คักคือเก่ามื้อนี้ อยู่กับบ่าวอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
อีกยาวไกลพี่น้องเอ้ย
มันนี่เบ็ดลักมันนี่ มันพี่น้องเอ้ย
หาพี่น้องเอ้ยพี่นี่ อีกหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่พี่ ถ้ารุ่นน้ำกัน อยู่ใส่นอ มันนี่หอดอยู่ใต้ป่าพี่น้องเอ้ย
นี่ไปนี่ละนี่ละข้ามทางหน้าเลยละ
เอา
มันคือเขา
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร
เหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย
มันบ่กินก็คือนี่พี่น้อง มันก็พูดกิน
นี่มันบ่กินพี่น้องเอ้ยนี่บ่กินเลย
บ่กินเอาไปขั้นใหม่ต่อไป
ก็ไปพี่น้องเอ้ย
แกสุด
เบิ่งเกียนี่พี่น้องเอ้ยเป็นตะคือกะหมู
เป็นอะไรเนาะ โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้องโอ้
เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นบาวเวียง
ย มานคักบ่นี่
นี่บาวเวียงพี่น้องเอ้ยนี่บาวเวียง
มานคักบ่นี่มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอีสานคือเก่าพี่น้อง คักพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน มาน
ธรรมศาสตร์บาวอีสานพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยคัก
นี่ครับโอ้ยกำลังเป็นบาวเวียงพี่น้อง
อยู่กิน นี่ก็ไปลักขโมยเขาพี่น้องเอ้ย อยู่กับบ่าวอีสาน
บาวอีสานตามธรรมชาติครับติดคือติดบ่ติดคือบ่มีว่าบ่ติดครับ ก็บ่ติดคือเก่านั่นแหละมื้อเช้าคือว่า <laughs> หลังเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
มันคือเขาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
ส่วนมากสิเบ็ด ถอนหลักครับพี่น้องเอ้ย
ไป
งมหาบ่พ้อ
งมหาบ่พอ
ตื่นสวยโพดพี่น้องเอ้ย
กันน่ะเด็บโอ้ถือเลยพี่น้องโอ้ยมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ตายิงยิงซิงพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นบาวเวียงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมานคือเก่าแบบนี้ ได้คือเก่าเด้าคือไก่เขาเว้าเนาะตามบ่าวอีสานบ่า
ขาดบ่หลายพี่น้องเอ้ย
เด้าคือไก่ได้คือเก่าโอ้ถือเลยพี่น้องเอ้ยคักหมู่นี้หั่น
เกือบเลี้ยงหลังพี่น้องเอ้ยนี่
ถือว่าถือเลี้ยงหลานเลยพี่น้องเอ้ยมานคัก
หมานพี่น้องกำลังเป็นบาวเวียงอีกคือกัน บาวซ้ำหน่อยสองอันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมเบิ่งทำเดียกันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น
นี่
หาเบิ่ง มื้ออื่นสิได้ เบิ่งอันใหม่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแต่อันเก่ามัน นั่นแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย กดซาเอากด Subscribe กดแชร์ ซอยกันกดไลค์
มักกะฝากกดไลค์กด Subscribe ใบประกวดพวกนั้นละพี่น้องเอ้ย
สิบอกสูตรใส่เหยื่อเด้อพี่น้องเอ้ยมัก เบ็ดใดเบ็ดใดมักอันใดพี่น้องเอ้ย
มา พี่มาพี่ โอ้ทีเลยพี่น้องโอ้ทีเลยลังนี่
เอาอีกหลังนึงพี่น้องเอ้ยนี่ถืออีกแล้ว
พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องมา
เบ็ดนุ่มเบ็ดน้อยเบ็ดแก่บ่รู้พี่น้องเอ้ยครบนุ่มก็น้อย
นี่ก็มากินน้ำพี่น้องเอ้ยกะยามัน
โอ้ยกำลังอ้อๆอีกพี่น้องเอ้ย
มักกระพากก็ไล่กดแชร์พี่น้องโอ้ยถือแล้ว
เฮ้ยกำลังเป็นอ้อๆพี่น้องเอ้ยกำลังหากินเป็น
เอ้ย กักมันนี้อยู่กับบ่าวอีสานบ้านเฮานี่
เลี้ยงหลังพี่น้องเอ้ย
โอ้ถือเลี้ยงรางเลยพี่น้องเอ้ย
ยางพิษทางมันยาลงทางพี่น้องเอ้ยมือกล้องก็ได้ มันมืดค่ำแล้วเนาะ
มานมานมาน
มาใส่แต่เวียนเนาะ มาใส่แต่หาโมงพี่น้องเอ้ย
ปดเหยื่อนี่มานมานคือเก่า
ก่อนพี่น้องเอ้ยกำลังเป็น
บ่าวอีสาน มานคือเก่าได้คือเก่าเดาคือไก่เขาบอกดู
ก็ให้ซะ
เออไปนึกว่า มานมานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่ามาน
ตามเงือพี่น้องเอ้ย
ตามเหยื่อวะ
แต่เงือว่าเบิดก่อนสิอีกให้เบิ่งอีกรอบเยอะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มากับบ่าวอีสานคือเก่า เก่าคือไก่ได้คือเก่า อันนี้มันบ่กินพี่น้อง
อันนี้เหมือนเดิมพี่น้อง ตัวลงนี่พี่น้องเอ้ย
ตัวลงนี่
ปล่อยโอกาสหน้าพี่น้อง
มื้ออื่นคือมวยพี่น้อง มามื้อนี้อยู่กับบ่าวอีสานคือเก่า
เอามือเว้นมือเอาพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ซื้อพี่น้องเอ้ยมานมาน
อันนี้เปลี่ยน
เหยื่อคือเก่า
อันนี้ยังเงือเหมือนเดิมพี่น้องนี่เบิ่งหญ้าขีดเหลียดคือเก่าพี่น้อง